สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ครับผมมาเล่นอยู่ในเกม xshot Server จีนครับ แล้วก็มาพร้อมกับ มัมมี่ตัวใหม่นะครับ ซึ่งมัมมี่ตัวนี้มีคุณสมบัติพิเศษนะครับ ก็คือเราสามารถปลอมตัวเป็นคนปกติได้นะครับ แต่ผมจะทำให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง อ่า เห็นไอ้คนนี้ใช่ไหม แต่ผมจะกดตัว G นะ ไม่รู้ว่าจำเป็นต้องเอาเป้าไปชี้ที่ตัวมันหรือเปล่านะ แต่ผมลองกดดูเฉยๆ อ่า ได้นี่หว่า ก็คือเป็นตัวเราเองนั่นแหละนะครับ คลิกซ้าย ทำอะไรไม่ได้ครับ คลิกขวา คลิกขวาทำอะไรได้วะเนี่ย ลองแป๊บ คลิกขวาค้าง อ๋อ มันจะ กลับร่างเป็นเหมือนเดิม โอเค รับทราบรู้เรื่องครับ แล้ว cooldown ไวด้วยนะ เฮ้ย แจ๋ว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  เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมลองก่อน หาเหยื่อก่อน หาเหยื่อก่อนดีกว่า โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห แม่ง ไอ้ข้างล่างเมื่อกี้มันคนนี่หว่า ผมจะขึ้นไปครับ ปึ๊บ เฮ้ย ตก ไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วก็ปลอมตัวครับ ไอ้นี่ อ๋อ เพื่อนด้วยกันเอง ไอ้ชิบหายไอ้เวรกูก็ตบตั้งนาน ไม่ใช่ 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 มันก็ค่อนข้างที่จะงงนิดนึงนะครับ แต่ แต่สำหรับผมนะ น่า น่าจะสังเกตไม่ยากครับว่าพวกเราหรือว่าฝั่งตรงข้าม ไป เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะทำสำเร็จหรือเปล่า แต่ตอนนี้คือผมได้เป็นคนแน่นอน เดี๋ยวหาที่อยู่กันเลย ไป อันนี้น่าจะเป็นปืน Magic Universe นะครับ ไม่น่าจะใช่อันเดียวหรือเปล่า ไม่รู้อ่ะ จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมหา ที่อยู่ก่อน ไม่อยากเป็นมัมมี่ เฮ้ยนี่ไงมัมมี่ ไอสัตว์ ไปแล้วกู โอ้โห ฟันโดนด้วยเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยไปก่อน ไปก่อน ไปก่อนครับ เฮ้ยมันดูดผม โอเคเพื่อน สวยสวยสวย มีใครตามมาปะโอเค ไม่มีครับ เดี๋ยวอยู่แถวๆด้านล่างแล้วกัน ระวังอย่างเดียวก็คือมัมมี่ตัวดูดอะที่มันสามารถดูดลงไปข้างล่างได้อะขอ ขอระวังแค่นี้แหละ เฮ้ยเดี๋ยวผมเก็บอันนี้ดีกว่า ว่ามันได้อะไร ปึ๊บ ได้วิ่งเร็ว โอ้โห เร็วเกินไอ้เหี้ย เร็วเกินมากไปก็ไม่ดีครับ อ่าอยู่ด้วย อยู่ด้วย เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้แล้วกัน กับดักวางระเบิดอะ วางไว้เลย เผื่อมีไอ้โง่ที่ไหนมาเหยียบ แต่ว่ามัมมี่มันน้อยมากนะเนี่ย น้อยชิบหาย มา ระวังมัมมี่แปลงร่างก็พอละ เดี๋ยวแม่งเนียน เดี๋ยวแม่งเนียนเป็นเรา ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ยิงเลย เฮ้ย เรียบร้อย เฮ้ย ไอ้เหี้ยมาตอนไหนเนี่ย เฮ้ย ตกชิบหาย ไปไหนแล้ววะ อุ้ย โอ้โห แม่ง โอ้โห เอ้า แล้วเอามัมมี่ตัวอะไรมาวะเนี่ย เอาตัวปาระเบิดมาเฉยเลย โดนครับ โดน โดนคนนึง มันจะแตกหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่แตกวะ ขึ้นไปครับ ขึ้นไป เก็บกล่องได้ไหม เก็บไม่ได้ เออ ก็มันเป็นของคนมันจะไปเก็บได้ที่ไหนล่ะ นะครับ เดี๋ยวตรงไหนนะ ตรงไหนมันมีรูแหว่งๆนะ อ๋อ ตรงนี้ ขอ ขอละกัน เอาตบไม่เข้า ทำไมตบไม่เข้าอ่ะ เออ ไอสัตว์ กว่าจะตบเข้า แม่ง แม่งปิงเยอะจัด xshot จีนเนี่ยแม่ง น่าหงุดหงิดตรงนี้แหละ ตบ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  เอาพวกกันนี่หว่าไอเวนโอ้โหผมก็ไล่ตบตั้งนาน แม่งพวกกันนี่เอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไหนตัวเนี้ยอีกตัวนึงอยู่ไหนหาไม่เจอ อ่ะเรียบร้อยอ้าวอยู่ไหนอะ เดี๋ยวหาไม่เจออ๋ออยู่ข้างบนนี้ นี่เลยระเบิด จัดไปสองลูกโดนแน่มึงโอ้โหแม่งทันว่ะ สาแบบได้จังหวะดีๆแล้วเรียบร้อยแตก ไม่รอดครับเบื่อเล่นเป็นคนแล้วเวลาเล่นหมวดมัมมี่อ่ะผมอยากเป็นมัมมี่บ้างแบบว่าไล่ตบโหดๆเลย นะครับถ้ามาเล่นเซิร์ฟเวอร์จีนน่าจะมันเพราะว่า มัมมี่แต่ละตัวมีให้เลือกเล่นเยอะแยะมากมายนะครับบอกไว้ก่อนเลย แต่ว่ามีปัญหาเรื่อง ping เยอะนี่แหละนะครับถ้า ping ไม่เยอะแจ๋วเลย จะเล่นไม่ให้ครบทุกตัวเลยนะครับ ไอ้เชี่ยนี้ลงไป ไปยังโอเคแปลงร่างแปลงร่างเหรอยิงแม่งเลยเฮ้ยถอยก่อน เดี๋ยวแค้นแต่แม่งดูดแต่แม่งดูดลงไปไม่ใช่อะไรเฮ้ยกระตุก กระตุกเลยวะ ว่าวิ่งวิ่งตรงนี้จำไว้นะครับว่า มัน เป็นช่องว่าง ตรงนี้ไปได้ใช่ไหม โอเคไปได้ โอเคอยู่ตรงนี้แล้วกันเฮ้ยตบโดนปะวะ น่าจะตบโดนงั้นก็อยู่ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวนะคลิกขวาซูมยิงได้ แรงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอีกเรื่องหนึ่ง แต่คิดว่าน่าจะแรงแหละ เฟิร์ฟเฟิร์ฟเฟิร์ฟค่อยๆไต่ค่อยๆไต่เฮ้ยเฮียตกใจ โดดขึ้นกลับที่เดิมได้ไหมไม่ได้วะ ไม่เป็นไร ถือมีดนี้ก็น่าจะวิ่งเร็วอยู่เฮ้ยโดนดูดใช่ป่ะ เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึง อ๋อมึงมาจากไหนเนี่ยไอสัตว์เอ้าคุย โอ้โหตัวปาระเบิดกันเลยครับ อืม อยู่ดีก็โดนล็อกขาโดยไม่รู้ตัว What the fuck มันล็อกขาผมได้ไงวะ ไม่รู้เหมือนกัน มาเล่นตัวใหม่ให้ดูแล้วกันคลิปเนี้ยไม่ไม่เน้นยิงหรอกเน้นเป็นมัมมี่ แล้วก็ มาดูว่า skill ตัวเนี้ยมันมีดียังไง แต่ตอนนี้คือผมเลือกมาผิดตัวไปเอาไอ้ตัวปาระเบิดมา มันอยู่เลขแปดต้องจำไว้ครับว่ามันอยู่เลขแปดมีดนี้ถือแล้วมันวิ่งเร็วนะครับในจีนก็วิ่งเร็วเหมือนกัน โอเคไม่มีใครเป็น ก็วิ่งยาวๆเลยครับ เฮ้ยอย่าเบียดอื้อหือกูตกเลย มาเบียดอะไรตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่น่าจะมีมัมมี่ตามมาด้านหลังมั้ง ไม่แน่ใจ ตอนนี้คือผมอยู่คนเดียวครับอยู่แบบเหงาๆเลย เฮ้ย แม่ง หลอนๆเดี๋ยววางกับดักวางระเบิดไว้ตรงไหนดี ไว้ตรงนี้แล้วกัน ยังไงก็ได้ให้มันจมลงมันลงบันไดไปอะนะครับแล้วเราก็แบบว่า อย่าเผลอไปเหยียบก็พอละ ยังไงดีครับเออตรงนู้นไปไงวะ เดี๋ยวนะมันต้องหาวิธีไปแต่ว่าค่อยแล้วกัน ถ้าไปตอนนี้ตายเนี่ย งั้นขอเลือกที่จะอยู่เฉยๆแล้วกัน ในข้างบนนี้เหยียบได้ปะ เหยียบไม่ได้วะ หายละไปไงวะเนี่ยโอเค มันต้องมีวิธียืนดิปึ๊บ xshot ด่านทุกมุมอะไรเงี้ย มันอาจจะบั๊กได้นะครับ ต้องลอง เพราะว่าถ้าเราไม่ลองก็ ก็ไม่รู้อะเนาะ โอเค ตรงนี้กี่ชั้นวะเนี่ย ได้แค่ชั้นเดียว งั้น เดี๋ยวนะ ตรงนี้ไปไหนได้บ้างวะเนี่ย ลองซนๆดูแล้วกัน ปึ๊บ ไม่ได้วะ อ่ะ ตรงนี้มาได้ โอเค เดี๋ยวนะ น่าจะกระโดดขึ้นไม่ได้มั้งมัมมี่อ่ะ หรือเปล่า ผม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน งั้นผมขออยู่นี้แล้วกัน <laughs> ไปได้ป่ะตรงเนี้ย เขาไม่ได้ โอ้ หน้าสั่นเลยกู ไปปาช็อกบอม โอเค อยู่อย่างนี้ดีกว่า หามัมมี่ก่อนเลย มัมมี่ไม่มีครับตรงนี้ เงียบมาก แล้วผมก็ไม่อยากไปเป็นมัมมี่ด้วย เพราะว่าลำบากแน่ บอกเลย สองต่อสิบเอ็ดแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยววิ่งหามัมมี่ดีกว่า ไม่ก็เดี๋ยวไปเป็นมัมมี่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปเป็นมัมมี่ แล้วก็ปลอมตัว แล้วก็โจ๊ะโจ๊ะอย่างนี้เลย อย่างนี้เก็บแล้วได้อะไร ได้อะไรวะ ไม่รู้ อ๋อ ได้ปืนอันนี้มา เฮ้ย ดักระเบิดหายไปยัง โอเค หายไปละ เดี๋ยววิ่งมั่วๆซั่วๆ เดี๋ยวตายห่าไม่ใช่อะไร โย่ โอเค พวกกัน พวกกันไม่ใช่มัมมี่ สวยดีอย่างงี้ กระโดด โอเค ปึ๊บ กระโดด แล้วก็ฮึบ จ่อ โอเค รู้แล้วว่าต้องไปไง เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย แต่เลี้ยงอะไรวะเนี่ย ไป แต่รอมัมมี่มาเลย ไม่รู้ว่ามัมมี่อยู่ไหน โอ้โห แล้วมัมมี่เกิดอย่างนานนี่เหี้ย ตายห่างเดียวอ่ะ งานเนี่ย วิ่งหาเลยนะกัน มันไปไหนของมันแล้ววะ เฮ้ย ไอสัตว์เอ้ย เต็มเต็มหน้าเลยเฮ็ดเข้ กลายเป็นว่าผมมาโดน มาครับ เอ้า โดนยิงสะกิดแล้วคือไอ้นี่เหรอ ชิบหายแล้ว เฮ้ย ตุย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  ตุยตุย แตก ตุยแม่งเลย ปลอมตัวแป๊บ โย่ เฮ้ย ไอ้เหี้ยรู้ตัวอีก ตบ โอ้โห แม่ง มีดแรงชิบหาย มันพิมพ์ภาษาอะไรมาวะ แม่งพิมพ์ภาษาจีนกูอ่านจีนไม่ออกด้วย โอ้ย ไปครับ ไปปาระเบิดควันไว้เนี่ย กูมองไม่เห็น โอ้โห มีระเบิดเจดีด้วย ระเบิดเจดีปลอมนะครับ ไม่ใช่ของแท้ ไปครับ วิ่งตามเพื่อนไป เป็นมัมมี่อีก โอเค เดี๋ยวเตรียมตัว เตรียมตัวเลย ตบ โอ้โห แม่ง โอ้ย อย่าฟรี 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 แปลงร่างก่อน แปลงร่างก่อน มันดูออกปะวะ ผมว่ามันน่าจะดูออกเพราะว่าเราถืออาวุธหลักไง นะครับ มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลงร่างกลับเหมือนเดิมก่อน เราจะไปตบคนกัน เอ้า ไอ้เหี้ย เอ้า นี่มันระเบิดของผมเองนี่หว่า ชิบหาย ควายชิบหายเลยกู เดี๋ยวกระโดดกระโดดกระโดด โอ้โหกระโดดหลบเนียนๆเลย ฟึบฟึบ คิดว่ามันจะรู้ไหมไอ้เหี้ยรู้อีกไอ้สัตว์ ตอนนี้มันรู้แล้วว่าตัวผมเป็นยังไง เดี๋ยวเต้นก่อนเต้นก่อน เอ้าโอ้โหอีกแล้ว ฟึบ นี่เลยสเต็ปเทพโอ้โหอุ้ยตบโดนด้วยต้องขอบคุณปิงนะเนี่ย ตบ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 โอเคเหลือหนึ่งคนอยู่ไหนอ้าวตายห่ากันหมดเลย โอ้โหโคตรเนียน match point แล้วครับเนี้ย win สุดท้ายแล้วครับ แทบไม่ได้ยิงไม่ได้ตบไม่ได้อะไรเลยตบแค่ไม่กี่คนเอ้าไอ้เหี้ยนี่ฆ่าตัวตายไหมงั้นกูขอแล้วกันบอมจีจีอ่ะมากูเล่นเอง โอ้โหแม่งเปลี่ยนลูกโคตรไว กูไม่ให้หรอกปืนกูอะ ไปเก็บเข้ามาไม่ใช่ปืนผมหรอก มาแต่ว่าตอนนี้ผมมีปืนบอมจีจีแล้ว ขอให้ผมได้เล่นเถอะบอมจีจีอ่ะ มา เซิร์ฟจีนมันอุตส่าห์แบบว่าไม่มีโนใช่ปะ เออไม่มีหรอก อย่าตกก็พอแล้วกูอะ ขอยิงแบบ เน้นๆหน่อยละกัน มาใครก็ได้ครับตอนนี้ เดี๋ยวกระโดดยืนอยู่บนเสาแล้วกัน อันนี้ใครเพื่อนเราโอเค ต้องชัวร์ครับทุกอย่างต้องชัวร์ เฮ้ยอันนี้มัมมี่ไอสัตว์ แม่ง เดี๋ยวนะทำไมมันเป็นชุดเซ็ต skin เดียวกันวะนะ เอ้า ยิงไปก่อนเลย โอเคต้องสังเกตที่เป้าครับถ้าเป้าเป็นสีแดงเมื่อไหร่ก็ยิงแม่งเลย ไม่งั้นจะเจอตัวเนียนเฮ้ยไอ้เหี้ย ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ววะเอาหายไปแล้ว โอเคโอเคหายไปก็ดี อย่ามายุ่งกันเลยเฮ้ยโดนดูดโดนดูด ใครดูดอีกอะ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน เฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว มาเดมาเดมาเด ยิงดักไว้ก่อนเลยกู แตกดิสัตว์ เอ้ยไม่แตกโอ้โหกูเนี่ยแตกอ้าวจบพอดีเลย เอ้าแม่งจบจบซะแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็เหมือนมา รีวิวมัมมี่ตัวใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้า